มันออกซึมๆ
กรีดสามมีดเลยจ้ะ
ให้มันเป็น
สวัสดีค่ะ ชูไทยเอเวอเรสต์สาขาอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้มาลงสวนลุงกินะคะ คุณลุงกิ
ไว้วานปุ๋ยไปแล้วปุ๋ยไปขวด
อันนี้ลูกค้าได้เข้าไปซื้อปุ๋ยมาหว่านแล้วนะคะ เมื่อเช้านะคะ เลยมาติดตามผลนะคะ เอาปุ๋ยน้ำมาฉีดให้นะคะ ตัวนี้เราออกมารักษาหน้ายางตายหนึ่งนะคะ ไม่มีน้ำยางออกเลย ตัวนี้หว่านปุ๋ยลงแล้วนะคะ
เอาช่วง ออกแล้วครับ เนี่ยต้นตาย ต้นตายมันต้องฉีดออก
วิธีการฉีดก็ฉีดได้เลยนะคะ จะฉีดรอบต้นฉีดลงดินฉีดได้เลย ฟื้นฟูรักษาหน้ายาง วันนี้เรามาลงสวนกันครั้งแรกนะคะ สวนของคุณลุงกินะคะ อ่ะ ไม้
นะ เดี๋ยวลืม แนวอาหารทันบ่ต้นหน่อย
อันนี้เรามาทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ มัดปลอกฟางไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ปนนะคะ จำได้ง่ายๆ มีตำหนิ
เดี๋ยวดึงออกนะ
อีก7 วันเดี๋ยวมาดูผลกันนะคะ วันนี้เรามารอบแรกเนาะ จ้า